โรงเรียนวัดวงษ์วารี ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สี่ โดยเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ผู้อำนวยการโรงเรียน นางวิมลมาศ ชำนิกล้า อัตลักษณ์ของโรงเรียน ยิ้มใส ไหว้สวย ช่วยเหลือ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนวัดวงษ์วารี เป็นโรงเรียนดี มีคุณภาพระดับตำบล มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการตามมาตรฐานสากล ดำรงตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำชุมชน เน้นผลการพัฒนา นโยบายด้านการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งมั่นในการพัฒนาการศึกษาให้เป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ มุ่งเน้นความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งเสริมโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพอย่างเท่าเทียม และบริหารจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนวัดวงษ์วารี ได้เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงได้จัดทำแนวทางการดำเนินงานที่มีวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice วัดวงษ์วารีปลอดภัย ใส่ใจด้วย สาม ป Watwongwaree safety school เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านความปลอดภัยให้แก่นักเรียน ครู ผู้ปกครอง และชุมชน ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัยของสถานศึกษาให้ครอบคลุมทุกด้าน โดยดำเนินงานวัดวงษ์วารีปลอดภัย ใส่ใจด้วย สาม ป Watwongwaree safety school ซึ่งมีขอบข่ายความปลอดภัยของสถานศึกษา จำแนกเป็น สาม กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ หนึ่ง ความปลอดภัยจากภัยพิบัติ หมายถึง การสร้างความปลอดภัยจากภัยพิบัติ ทั้งทางธรรมชาติ และการกระทำของมนุษย์ รวมทั้งอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นในสถานศึกษา กลุ่มที่ สอง ความปลอดภัยด้านสุขภาวะ หมายถึง ความปลอดภัยทางด้านร่างกาย และจิตใจของนักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มที่ สาม ความปลอดภัยด้านสภาพแวดล้อม หมายถึง ความปลอดภัยของสภาพแวดล้อมภายใน และภายนอกโรงเรียน รวมทั้งความปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข โดยมีรูปแบบการดำเนินงาน วัดวงษ์วารีปลอดภัย ใส่ใจด้วย สาม ป Watwongwaree safety school ดังนี้ หนึ่ง ความปลอดภัยจากภัยพิบัติ การป้องกัน สำรวจข้อมูลความเสี่ยงของสถานศึกษา สภาพของอาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างให้มีความปลอดภัย จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ เครื่องมือในการป้องกันภัย เช่น ถังดับเพลิง สัญญาณเตือนภัย ให้มีความพร้อมต่อการใช้งานอยู่เสมอ จัดทำแผนความร่วมมือร่วมกับภาคีเครือข่าย ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากภัยพิบัติ และสนับสนุนให้นักเรียนทุกคนทำประกันภัย ประกันอุบัติเหตุ มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อประเมินนักเรียนรายบุคคล ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และความต้องการเร่งด่วน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ในการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา การปลูกฝัง สร้างความรู้ความเข้าใจถึงปัญหา และผลกระทบที่เกิดจากภัยพิบัติรูปแบบต่างๆ ฝึกทักษะการสังเกต และหลีกเลี่ยงพื้นที่เสี่ยงภัย โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดกิจกรรมฝึกทักษะการเผชิญปัญหาภัยพิบัติต่างๆ เพื่อสร้างความเข้าใจในการเอาตัวรอดกรณีเกิดภัยพิบัติ การปราบปราม แต่งตั้งคณะทำงานให้ความช่วยเหลือเร่งด่วน ที่สามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันเหตุการณ์ และประสานงานกับหน่วยงาน องค์กรต่างๆ เพื่อให้ความช่วยเหลือ เยียวยา และฟื้นฟูจิตใจ สอง ความปลอดภัยด้านสุขภาวะ การป้องกัน มีการคัดกรอง สำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยง เฝ้าระวังและสังเกตพฤติกรรมนักเรียน โดยจัดระบบการสื่อสารเพื่อรับส่งข้อมูลด้านพฤติกรรมนักเรียน ทั้งในสถานศึกษาและชุมชน มีการสำรวจข้อมูลด้านสุขภาพของนักเรียนรายบุคคล และบุคคลใกล้ชิด ประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน ในการคัดกรองและตรวจสุขภาพนักเรียนเป็นประจำ การปลูกฝัง สร้างความรู้ความเข้าใจถึงสิทธิ หน้าที่ และความรับผิดชอบต่อสังคม โดยจัดกิจกรรมส่งเสริมความตระหนักรู้ และเห็นคุณค่าในตนเอง จัดกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิต ให้นักเรียนได้แสดงออกตามความสามารถ สร้างความรู้ความเข้าใจ ด้านโภชนาการและโรคระบาด ส่งเสริมการออกกำลังกาย และวิธีการรักษาสุขภาพให้กับนักเรียน การปราบปราม แต่งตั้งคณะทำงานให้ความช่วยเหลือเร่งด่วน และประสานกับภาคีเครือข่ายเพื่อการช่วยเหลือที่เหมาะสม สาม ความปลอดภัยด้านสภาพแวดล้อม การป้องกัน สำรวจสภาพแวดล้อมรอบสถานศึกษา โดยจัดสภาพแวดล้อมทั้งในและนอกสถานศึกษาให้ปลอดภัย สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหายาเสพติดและอบายมุขรอบสถานศึกษา สร้างเครือข่ายดูแลและเฝ้าระวังทั้งในสถานศึกษาและชุมชน การปลูกฝัง สร้างความตระหนักในการดูแลสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาแก่นักเรียน โดยจัดหน้าที่ความรับผิดชอบดูแลบริเวณต่างๆ ให้นักเรียนทุกระดับชั้น สร้างความรู้ความเข้าใจถึงโทษภัย และผลกระทบของการติดยาเสพติด โดยจัดกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดในวันสำคัญต่างๆ ส่งเสริมการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่สนองต่อความสนใจของนักเรียนอย่างหลากหลาย การปราบปราม จัดตั้งสภานักเรียน ดูแลความเรียบร้อยภายในสถานศึกษา แต่งตั้งคณะทำงานเพื่อระงับเหตุทั้งในสถานศึกษาและชุมชน ประสานภาคีเครือข่ายเพื่อร่วมแก้ปัญหาและดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ผลการดำเนินงานที่ได้รับจากการปฏิบัติตนตามหลัก วัดวงษ์วารีปลอดภัย ใส่ใจด้วยสามปอ นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้และสามารถปฏิบัติตนตามหลักความปลอดภัย วัดวงษ์วารีปลอดภัย ใส่ใจด้วยสามปอ Watwongwaree safety school ได้ ส่งผลให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีความปลอดภัย ห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุข สร้างความพึงพอใจ ความเชื่อมั่นของผู้ปกครองและชุมชน ในการส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษา และการบริหารงานของโรงเรียน รางวัลที่ได้รับ ระดับสถานศึกษา หนึ่ง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอง รางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาม เกียรติบัตรรางวัล ระดับคุณภาพดีเยี่ยม การส่งผลงานหรือนวัตกรรมการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ด้วยรูปแบบ อี แอนด์ เจ Learning Model สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตสี่ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดเล็ก ระดับดีเด่น ลำดับที่ห้า ห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ระดับดีเด่น กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หก รางวัลกิจกรรมการทำหนังสือเล่มเล็ก จากผลการใช้หลักสูตรต้านทุจริตศึกษา ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาเพิ่มเติม การป้องกันการทุจริต ช่วงชั้นที่สอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม นำชุมชนเน้นคนการพัฒนา